สวัสดีค่ะ ไปพบกับภาพนี้ของลิซ่า Blackpink กันค่ะ ทำเอาแฟนไทยฮือฮามาก นี่มันเจ้าหญิงชัดๆค่ะ เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกที่ไม่เกินจริงค่ะ สำหรับโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของลิซ่าไอดอลสาวชาวไทยที่ไปโด่งดังถึงประเทศเกาหลี และวินาทีนี้ค่ะ เธอเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ซึ่งเพลงจะปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันในวันที่ สิบ กันยายนนี้ค่ะ โดยก่อนหน้านี้ทางค่ายต้นสังกัดได้ปล่อยชื่อเพลงออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันแล้ว มีเพลง B-side ที่มีชื่อว่า Money นอกจากนี้ค่ะยังมีการเผยชื่อของผู้แต่งและเรียบเรียงซิงเกิล LALISA ซึ่งมีชื่อของเท็ดดี้สุดยอดโปรดิวเซอร์และนักแต่งเพลงแห่งค่าย วาย จี อยู่ด้วยค่ะ ส่วนเพลง Money ได้เบคบูมมารับหน้าที่แต่งเนื้อเพลงและเรียบเรียงดนตรีค่ะ และระหว่างที่รอลิซ่าปล่อยเพลงโซโล่เดี่ยวของตัวเองอยู่นั้นค่ะ ก็ได้มีแฟนๆนำภาพของลิซ่ามาตัดต่อจากภาพยนตร์ชื่อดังอย่างซินเดอเรลล่าเป็นนักแสดงกับฉากขี่ม้า และอีกภาพค่ะ ก็ตัดต่อเช่นเดียวกัน เป็นภาพลิซ่าใส่มงกุฎซึ่งจำลองภาพหากลิซ่านั้นแต่งตัวแบบเจ้าหญิงจะต้องสวยปังเป๊ะแน่นอนค่ะทำให้สองภาพนี้ถูกแฟนๆแชร์ต่อกันเพียบ สวยน่ารักมากค่ะ